สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านทุ่งน้อยคือเก่าเด้อครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูคือเก่าครับผม สิพาพี่พาน้อง พาอ่าทุกคนเนาะ มาผัดตับครับผมผัดตับผัดตับเครื่องในเนาะครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผมพี่น้อง ฝากพี่น้องในเด้อครับผมผู้ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ผมนำในเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอบคุณ ผู้ที่เข้ามารับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนามุ่งมั่น ส่วนคลิปนี้ปะพี่น้องแซ่บๆนำกันครับผม ไปไปเบิ่งวิธีการทำครับผมแซ่บๆแบบง่ายๆสไตล์อิสานบ้านทุ่งน้อยครับผมพี่น้อง มาไปกันเลยครับผมพี่น้อง ครับผมขั้นตอนแรก อ่า นำเครื่องในไก่มาล้างก่อนเนาะครับผม ล้างทำความสะอาด อ่าล้างหลายๆน้ำครับผม ล้างหลายๆน้ำเนาะ ผมอ่า ใส่น้ำส้มสายชูพร้อมนะครับผมเพื่อบ่ให้มันคาวเนาะโอเคล้างเรียบร้อยแล้วเรามาตำเครื่องกันเลยครับผม เครื่องก็บ่มีหยังหลายครับผมกระเทียมอย่างเดียวเนาะ กระเทียมกลีบกระเทียมโทนได้เบิดแล้วครับผมขอแต่หอมๆเนาะ เนี่ยครับผมล้างเรียบร้อยแล้วสีมันสิออกจืดๆอัน <laughs> เอาน้ำส้มล้างครับผมมันก็เลยสีจืดๆหั่นพอดีคำเนาะครับพี่น้อง ผัดง่ายๆสูตรง่ายๆครับผม แซ่บแน่นอนครับผม เป็นพวกเครื่องในพวกนี่แหละครับผมตับไตเนาะ หวานๆนี่ครับผม กะสิมีดอกหอมครับผมนี่ดอกหอมใหม่ๆเลยครับผมล้างน้ำ ออกเรียบร้อยแล้วเนาะมาครับผมเบิ่งขั้นตอนการทำเลยครับผม ขั้นตอนแรกหยอดน้ำมันลงนิดนึงครับผมเพื่อ อ่าทอดกระเทียมหอมๆเนาะเพื่อผัดเครื่องผัดหยังให้มันหอม ผัดจนหอมครับผมกระเทียมเอาแบบเกรียมจักหน่อยเนาะโอเคครับผมนี่ได้แล้วครับผมเอาเครื่องในเราลงได้เลยครับผม เครื่องใน ตับหวานเนาะ สูตรง่ายๆครับผมแต่ว่าแซ่บแน่นอนหอมๆราดข้าวเจ้าเนาะครับพี่น้อง ราดข้าวสวยเนาะครับผม หลังจาก อ่า เอา ตับลงแล้วเนาะครับผมเอามาปรุงรสกันเลยครับผม ใส่ผงนัวครับผมขาดบ่ได้เนาะ ซอสฝาเขียวเนาะครับผมนี่ ปริมาณประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะครับผม มาใส่กับข้าวเอา นี่น้ำปลาครับผม ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาเนาะ หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ จักช้อนยังครับพี่น้องนี่ ปรุง ผงปรุงรสนิดนึงครับผม บ่ต้องใส่หลายหรอกครับ ใส่หน่อยๆก็พอ เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยด้วยครับพี่น้อง บ่ได้ตวงมาอีหลี <laughs> น้ำตาลนี่ใส่ไปเลยครับผม ใส่น้ำตาลได้เลย เบาอุ้ย หอมหอม หอมขนาดเลยพี่น้อง ผัดตับ อ่า ให้สุกเลยเด้อครับบัด ขาดบ่ได้ก็คือซอสหอยครับผม ใส่ซอสหอยพร้อม ผัดให้สุกให้หอมเลยครับผมบัด หลังจากที่เราผัดสุกแล้วเนาะ เราก็ สิเอาดอกหอมเราลงเด้อบัดพี่น้อง เพราะว่าดอกหอมนี่สุกง่ายครับผม ดอกหอมที่สิสุกง่าย ก็บ่ได้สุกยากปานใดดอก เอาดอกหอมลงเลยครับผม โอ้ย ดอกหอมไหม ดอกหอมสิบานแล้วพี่น้อง ดอกบานดอกตุ่มผสมมานำกันแล้วครับผม ผัดจนสุกแล้วครับผม ผู้ใดมักน้ำน้อยน้ำหลายกะเลือกใส่ได้เลยครับผม ผมก็สิเติมน้ำอยู่ดอก เติมน้ำนิดนึงครับผม แล้วก็ผัด ให้มันหอมจนสุกแล้วครับผม ผัดให้หอมจนสุกแล้วเนาะ หอมขนาดเลยพี่น้อง ราดข้าวเจ้าเนาะ ราดข้าวสวยเนาะ บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับผม เพิ่มสีสันนิดนึงครับผม เพิ่มเติมนิดนึง ใส่ซีอิ๊วดำเนาะครับผม เพิ่มสีสัน เพื่อให้มัน สีออก แซ่บๆจักหน่อย สีออกครึ้มๆแซ่บๆเนาะ โอ้ยแซ่บๆครับผม มาเด้อพี่น้อง แล้วแล้วครับผม กินนำกันครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมนำเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งรับชม มาครับผมแซ่บๆนำกัน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ขอบคุณครับ